ช้าง ไทยแลนด์ จูเนียร์ กอล์ฟ เซอร์กิต สองพันยี่สิบสี่ เราเดินทางมาถึงรอบคัดเลือกภาคใต้สนามที่ สอง ที่สนามกอล์ฟสปริงฟิลด์รอยัลคันทรีคลับจังหวัดเพชรบุรี สนามเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันมาเป็นอย่างดี ซึ่งน้องๆจะได้ทดสอบฝีมือในสนามที่แปลกใหม่ ที่หลายคนบอกเลยว่ายาก ทั้งอุปสรรคลมและ layout ที่ต้องวางแผนมาเป็นอย่างดี เพื่อเป็นประสบการณ์ที่ดีของน้องๆไปสู่ระดับอาชีพอีกด้วย เรามาดูผลคะแนนในสนามนี้กันเลยดีกว่าครับในรุ่น Junior Boy แปดถึงสิบสอง ปี ชนะเลิศได้แก่พีรณัฐวงศ์ศิริกุล ตีเข้ามาสกอร์ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ด สกอร์รวม สอง วัน หก โอเวอร์พาร์ คว้าแชมป์ที่ สอง ให้ตัวเองได้สำเร็จ
ดีใจเพราะว่าเออได้แชมป์ที่สองมามันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าสนามมันยากสนุกเพราะเพราะว่ามันมันท้าทายดีสนามนี้เอ่อขอบคุณช้างให้ทำรายการนี้ที่ดีดีมากๆ แล้วก็สนุกด้วย ขอบคุณพ่อด้วย แล้วก็มาม่าเพราะว่าให้ support มา วันนี้ด้วย
เรามาต่อกันในรุ่น Junior Girl แปดถึงสิบสอง ปี ชนะเลิศได้แก่พิมยาดา นุชนาถตีเข้ามาสกอร์ สอง วัน เจ็ดสิบห้า แปดสิบสอง สกอร์รวม สอง วัน สิบสาม โอเวอร์พาร์ คว้าแชมป์แรกให้กับตัวเองได้สำเร็จ
โอเคค่ะ ดี <chuckles> เออสนามที่แล้วไม่ไม่ค่อยได้ซ้อมค่ะ แต่ว่าสนามนี้ก็ตั้งใจมาคว้าแชมป์ก็เลยซ้อมเยอะหน่อยเอออยากขอบคุณครอบครัวและก็โค้ชค่ะ ที่สนับสนุนมาโดยตลอดค่ะ
เรามาต่อกันในรุ่น Super Junior Girl สิบสามถึงสิบแปด ปี ชนะเลิศได้แก่ เคมินทรางามเหลา ตีเข้ามาสกอร์ สอง วัน เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม สกอร์รวม สอง วัน สาม โอเวอร์พาร์ คว้าแชมป์ในสนามนี้ได้สำเร็จ
ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจมากว่าที่ตัวเองทำได้อีกแล้วค่ะ ก็พยายามจะบอกตัวเองว่าไม่กดดันค่ะ ไม่คาดหวังอะไรเยอะ แล้วก็ทำเต็มที่ในทุกๆช็อตเลยค่ะ อยากขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่คอยสนับสนุนมาโค้ชพ่อแม่ แล้วก็สปอนเซอร์ทุกๆท่านเลยค่ะ
เรามาต่อกันในรุ่น Super Junior Boy สิบสามถึงสิบแปด ปี ชนะเลิศได้แก่วรวิทย์เจิมพงศ์ตีเข้ามาสกอร์ สอง วัน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม สกอร์รวม สอง วัน หนึ่ง อันเดอร์พาร์ คว้าแชมป์แรกให้กับตัวเองได้สำเร็จ
ก็รู้สึกดีดีใจมากครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่แบบ ซ้อมซ้อมเยอะขึ้นแล้วผลงานมันก็ดีขึ้นจริงๆครับซ้อมทุกวันเลยครับ
ครับ
อยากขอบคุณพ่อแม่ครับที่แบบพารับไปส่งที่ตอนเราซ้อมอยู่ อยากขอบคุณโปรที่สอนทั้งทั้งหมดด้วยครับ
เรามาต่อกันในรุ่น Special Class Girl สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ปี ชนะเลิศได้แก่ เกณิกาบุญประเสริฐ ตีเข้ามาสกอร์ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า สกอร์รวม สอง วัน สาม โอเวอร์พาร์ คว้าแชมป์ในสนามนี้ได้สำเร็จ
ค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะที่ได้แชมป์สนามนี้ค่ะ ก็เตรียมความพร้อมจะซ้อม driver ค่ะ พยายามจะเสิร์ฟให้อยู่ค่ะ เพราะว่าสนามรอบ C ค่อนข้างแคบค่ะ อยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่สนับสนุนมาตลอด
เรามาต่อกันในรุ่นสุดท้าย Special Class Boy สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ปี ชนะเลิศได้แก่ คมกริตมิตรสมาน ตีเข้ามาสกอร์ สอง วัน แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า สกอร์รวม สอง วัน สิบสอง โอเวอร์พาร์ คว้าแชมป์ในรุ่นนี้ไปครอง
ก็รู้สึกมีความสุขครับ เป็นสองสนามที่ท้าทายศักยภาพมาก แต่ว่าสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ถือว่าเป็นสนามที่ท้าทายทั้งคอร์ส A ทั้งคอร์ส C เลย แล้วก็ฝั่ง C ถือว่ายากมาก ก็อยากขอบคุณพ่อกับแม่ครับที่สนับสนุน แล้วก็ขอบคุณทางเพื่อนครับโค้ชแล้วก็ทางมหาลัยที่คอยให้กำลังใจเสมอมาครับ แล้วก็ขอบคุณทางช้างที่จัดแมตช์ดีๆครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่คว้าแชมป์ในรอบคัดเลือกสนามนี้ไปได้นะครับ แล้วเราไปเจอกันใหม่ในรอบคัดเลือกภาคเหนือสนามที่หนึ่งที่สนามกอล์ฟอัลไพน์จังหวัดลำพูน ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วพบกันใหม่นะครับ เพราะเราคือช้างสร้างทุกโอกาสสู่ความสำเร็จมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬา